เอาบ่าวไล่พารวยเด้อปู่เด้อฝากไว้ได้ไหมบ่าวไล่พารวย
อะไรนะลูก ขอฝากช่องน้องใหม่ด้วยบ่าวไลพารวยนี่อะไร
ฝาก
เจยาพารวยจ้า
เจ๊ญาพารวยลูกศิษย์ปู่นาคมีแต่ลงท้ายพารวยกันหมดทุกคนเลยเนี่ย
รวยกันทุกคนครับปู่
รวยรวยรวย
ว่าไหนนะ
รวยน้ำเด้อ
อะไรลูก
เบิกทรัพย์พารวย
เปิดทรัพย์พารวยอีกลูกศิษย์พ่อ
เปิดทรัพย์พารวย
มีแต่พารวยทั้งนั้นเลยเจ๊ตู่ก็พารวยพรก็พารวยนะบุญพาโชคพ่อสวัยพาคนเดิม
ครับ
อันนี้ไม่เปลี่ยนซะนะ
เปลี่ยนนะครับ
ไม่เปลี่ยนไม่ได้นะถ้าเป็นลูก
<laughs> ต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนให้เป็นรวย
ศิษย์ปู่ต้องพารวย
ครับ
อย่างเดียว
ครับตามผู้นำ
ไม่งั้นไม่ไปไหนเนี่ย พ่อไหวคนเดิมสายันนี่นี่พี่เป้าเนี่ย เป็นพี่เป้านะ
ครับ
นั่นละให้โชคให้ลาภหมดทุกคนแหละกัน ให้ไปแบ่งกันทำบุญนะงวดนี้ถ้าเข้า66ล่าง867บนตามพ่อไปที่โคราช
ครับ
ไม่มีเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับปู่ 66
ยืนยันคำเดิมยืนยันนอนยันเลขผู้นาคให้แล้วไม่เคยเปลี่ยน
ครับ
ครับผม
ให้แล้วไม่เคยเปลี่ยน
เลขปู่ไม่เปลี่ยนนะครับ
ไม่
เลขปู่
ไม่มีเปลี่ยน
เคยเปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนนะครับให้แล้ว
ส่วนเลขจุดธูปวันนี้พ่อตั้งใจว่าอาจจะเป็นเลขท้ายลอตเตอรี่3ตัว
ครับ
ครับ
3ตัวท้าย145นะ
ครับ
145
145นะลุงนะ
ครับ
ไปนะตอนนี้พ่อจะทำนี้เพราะจะได้ไปที่วัดป่าบุรพารามด้วย
วัดป่าบุร
ครับ
วัดพระโต้งนะวันนี้นะตอนบ่ายเพราะว่ามี
พาราม ครับผมครับ
FC ของแต่ละช่องนะ
ครับ
จะนำปัจจัยไปถวายปู่ที่โน่นด้วยปู่ก็จะร่วมสร้างวัดนะลูกนะขออนุญาตบาทครับ
ครับผม ครับ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เราก็มา วัดพระโต้งเนาะค่ะหรือวัดป่าบุรพารามเนาะค่ะเนาะ ก็มาต่อกันที่วัดพระโต้งเนาะค่ะเนาะ ที่ปู่กุดแค ปู่ตาทิพย์เนาะค่ะเนาะ
วัดป่าโนนกลางแสงธรรม
ปู่นาคเนาะค่ะเนาะ
บ้านโคกกลางอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานี นะปู่กับพี่น้ำไป10,000ด้วยกัน นะให้10,000ด้วยกันเพราะว่าปู่ตั้งใจไว้แล้วว่าเงินส่วนนี้มันเป็นเงินปัจจัยเงินของพี่ของน้องที่มาถวายให้ปู่ นะปู่แบ่งไปกินแบ่งไปท่านอีกอย่างหนึ่งปู่กำลังกับสีสร้างของเจ้าของ นะซื้อที่ไว้แล้ว7 ไร่ นะซื้อที่ไว้แล้ว7 ไร่ที่สีไปสร้างอาสมให้ปู่เพิ่น ถ้าเบิ่งว่าปู่จะไปอยู่ไสฮะ โอ้ยอย่ามาใกล้กันนะลูกเอ้ยพ่อสิหันใจยาก <laughs> พ่อบ่ไกลดอกลูกช่วงใกล้ๆนี่ละก็บ่ไกลปานใดดอก ก็จะได้มาหาสู่กันอยู่ละนะ ไปมาหาสู่กันอยู่เพราะว่า ทำไว้ให้เป็นอนุสรณ์ ทำไว้ให้เบิ่งว่า มองประพฤติปฏิบัติธรรมบ่ว่าอยู่ไส จะเป็นวัดก็ดีเป็นบ้านก็ดีเป็นที่ไหนก็ดี ถ้าเจ้าสำนัก หรือเจ้าอาวาสหรือผู้จะพฤติปฏิบัติธรรมตัด ได้หมดแต่ถ้าไม่ตัดคุณก็ยังมีกิเลสอยู่ในใจอยู่ทำอะไรก็ว่าได้ นะสมมติว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นสร้างมาดีแล้วเนี่ย เพิ่นสร้างมาดีจนหุ่งเครื่องเหลืองเหลื่อมแต่ถ้าหากคนใหม่เข้าไปอยู่แล้วเนี่ยจิตใจยังบ่ตัดความโลภความโกรธความหลงแล้วทำอะไรมันก็บ่ขึ้น เป็นกลางปล่อยว่างไปได้ก็เหมือนวัดเนี่ยโจรมานอนก็ได้ขี่ขโมยลักของมาหลบลี้ก็ได้วัดเนี่ย ได้เบิด เพราะว่าวัดคือสถานที่วัดจิตวัดใจ วัดใจพ่อแม่พี่น้องทุกคนว่าสิเป็นในผู้เขามาผู้เจ้าว่า คุณมาวัดคุณจะนอนมาหรือคุณจะเดินมา <laughs> ฟังให้ชัดดิคุณมาวัดคุณจะเดินมาหรือคุณจะนอนมาให้เข้าใจอย่างสั้นย่ามยางได้ให้มาวัด นะมาให้มาหยังมาทานนิดๆหน่อยๆก็ยังดีว่าแม่นดอกไม้ก็มาเก็บเอาอยู่วัดธูปก็มาเอาอยู่วัดถึงบ่แม่นเลย ซื้อมาเขาจะได้กุศลเขาก็ซื้อธูปมาสักจักมัดหนึ่งเขาก็มาจุดได้เพิ่น3 ดอก5 ดอก7 ดอก9 ดอกก็แล้วแต่ที่เหลือเอาไว้เผื่อบุญกุศลเพื่อเจ้าของเอาไว้ผู้ลางคนมาจากบ้านอื่นบ้านไกลเพื่อเขาก็ได้จุดไว้ อย่างนั้นเราเหมือนคนเรามาหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่ยอมลงทุนมันก็บ่ได้เด้อลูกเด้ออยากมีบุญก็ต้องลงทุนก่อน คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์แหละเพิ่นนั่งจนดากด้านกว่าเพิ่นสิได้ เพิ่นภาวนาจนตายไปเพิ่นค่อยจังได้ เพราะฉะนั้นแล้วมันดีแล้วที่มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เฮาโปรดภายเฮานะเพื่อเฮาได้กินได้สั่งได้ท่านได้แปลงผู้นาคสิสอนลูกศิษย์ลูกหาตลอดว่า เงินเทวดาเอาให้ แบ่งกินแบ่งท่านเลยลูกเด้อ นะกินแน่ท่านน้ำมันก็จะหุ่งเรื่องเรื่องเดิมแต่บ่สั่นบ่ได้นะผู้ก็ดีใจลูกศิษย์ลูกหาทุกคนที่มาตุ่มโฮมนะพอสิเป็นวัด ลูกชายอันนี้ลูกชายพอนะลองไปโต้งเนี่ยนี่ยังก็สิมอบให้ไปเรื่อยๆเพียงแต่แค่ว่าตอนนี้กำลังฝึกใจเจ้าของก่อน <laughs> ฝึกจิตฝึกใจให้มันได้เด้ ฝึกจิตฝึกใจเจ้าของได้ก็ตัดความโลภความโกรธความหลงอะไรเบิดมันสิมาเรื่อยๆมันสิมาเรื่อยๆดอกหาลังเทื่อมาจนขี้คร้านพุ่นละ นะคือพอนั่นล่ะเวลามันมามันก็มาเวลามันบ่มานางหาวเกิดไว้อยู่นั่นนะเพราะฉะนั้นเขาอย่าไปยึดติดมันของพวกนี้นะมันมาได้มันก็ไปได้คือบุญนี่แหละบุญเข้านี่ถ้าบ่สร้างต่อไปมันก็เบิดตักน้ำใส่ตุ่มวันละนิดบ่ต้องหลายดอก คือปู่บอกสอนลูกศิษย์ลูกหาเอามือละขันได้ลูกเด้อ ตักใส่ตุ่มไว้ครับมันล้นแล้วตักจังไดมันก็ล้นออกมันก็ล้นออกมันก็ล้นออกมันก็เป็นบารมีแต่ถ้าคุณไม่ตักสมมติว่าวันนี้เจ้าเฮ็ดมื้อหน้าเจ้าบ่เฮ็ดน้ำมันก็แห้งลงเลย ทำเอาไว้เรื่อยๆเฮ็ดเรื่อยๆแล้วมันสิหุ่งเฮืองเหลืองเดือมเบิดมื้อนี้ปู่อนุโมทนาสาธุบุญกับลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลาย
เดี๋ยวเด้อปู
ที่ฮะ
ต่อยอดต่อยอด
โอ้มาต่อยอด
แม่ต่อยอด
มาแม่มา
แม่กายตัวนี่
โอ้ไม่ไกล้
โอ ช่องแม่กายพารวย
โอ้จ้าจ้าแม่
สาธุ
อนุโมทนาสาธุบุญนำเด้อ มื้อนี้ผู้ขากาได้นำจตุปัจจัยส่วนหนึ่ง มาถวายหลวงพี่โต้งวัดป่าบุรพาราม ก็ขอให้พี่น้องพ้องฝ่ายที่หลายที่โอนปัจจัยไม่ผู้ก็มีส่วนร่วมในอานิสงส์ครั้งนี้อย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร เดินทางแคล้วคลาดตลอดภัยทำมาค้าขายร่ำรวยรวยขอให้มีอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติคิดสิ่งหนึ่งปรารถนาใดให้คนได้สมความมุ่งมาปรารถนาให้เงินทองไหลมาเทมาเด้ออย่าได้บกเป็นหาดอย่าได้ขาดเกินวังสัพพะกะลังนายกียันติยังสมบูรณ์ดียังเก่าโอมบูอาบูมาบุญมาเงินคำแก้วอย่าได้ขาดเขินถงขอให้ใส่คงคงคือดังทองอย่าได้เบาขอให้ไหลมาเข้าในกระเป๋าซุ้มเจ้าที่มากินที่มาสั่งมาท่านมาแปลงกับปูนาคพร้อมด้วยวัดว่าอารามต่างๆเด้อ
สาธุ
ว่าไป เอา แม่คู่ก็มาเอาทุนท่านมานั่งฮะ
ปูขออนุญาตปรึกษานิดนึง ว่าอยากนับสักกันเพื่อได้แจ้งยอดก่อนถวาย
โอ้ พอมีใครมานับ
ขออนุญาต
ให้ลูกมา
เพราะว่าท่านปูถวายแล้วจะเท่าไรอย่างสินะเพราะว่าได้ยอดแล้วสิทางกรรมการเพิ่นลง
เอาไทยให้ไทยให้ไทยแล้วห้ามซี่เด้อ
ห้ามชี้นะ
ห้ามซี่นะให้ไทยเอา
เพิ่มจะหกเกียงซะว่าโทรศัพท์
ป้าคืองามแท้
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเสียออกมาให้
อืม งามอีหลีเนาะ
นี่ออก
เดี๋ยวเสียเคลื่อนออกมาให้
แต่ว่าห้ามอย่างเดียวคือห้ามซี่
อาจารย์ว่าพ่อเอาไออาจารย์เนี่ยอาจารย์นั่นน่ะ
บังแล้วอันนี้
อาจารย์ เอาให้ไป
ใครทายแล้วออกไปยอดร่วมสมทบมาทั้งหมดได้ 19,080 บาทได้ลูกนะ
19,080 บาท อันนี้เป็นยอดพระป่าของปู่นาคที่ นำมาถวายพระอาจารย์ตรงเนาะค่ะเนาะ
พรุ่งนี้ ประกาศทางหน้าได้ว่า
19,000กับ80 บาท
พรุ่งนี้ปู่จะไปที่วัดป่าบ้านโคกลาง นำปัจจัยไปถวาย 10,000 บาทเช่นกัน
ค่ะ มื้อนี้ปู่นาคก็ได้นำเงินมาถวายพระอาจารย์ตุงเนาะค่ะเนาะอยู่วัดป่าบุรพารามค่ะ